สวัสดีครับ วันนี้ก็หนึ่งอีกอีกหนึ่ง อี พี ดีกว่านะครับ พี่ชายผมอยากจะเป็นนักร้อง ผมเลยส่งพี่อั๋นสู่นักร้องเดี๋ยวผมเล่นกีตาร์แล้วก็ถ้ามันเล่นกีตาร์มันจะได้ feel อ่ะเดี๋ยวผมเล่นชอบเพลงอะไรพี่อั๋น
อ่าเพลงพวกเอ่อเสกโลโซได้
เสกโลโซได้นะเอาเพลงอะไรเสกโลโซเพลงอะไร
อ่าอะไรก็ยอมมันเลย
อะไรก็ยอมนะโอเค ชื่อเพลงอะไรนะ
อะไรก็ยอม
ชื่อเพลงอะไรนะอีกรอบนึง
อะไรก็ยอม
โอเคนะครับชื่อเพลงบอกอยู่นะครับอะไรก็ยอม เดี๋ยวผมจะเล่นอ่ะ insert ดีๆนะครับตั้งใจเล่นนะอันนี้อันนี้ผมขอสาระหน่อยนะเผื่อ ผู้ใหญ่ใจดีเห็นพี่ร้องเพลงเสียงดีปุ๊บเดี๋ยวจะไปประกวด พี่ได้อันดับหนึ่ง
เธอโกหกฉัน อย่าทำอย่างนั้น ตกลงกัน เธอนั้นจะได้อะไร แค่เธอมีเขา เต็มหัวใจ อย่าทำร้ายด้วยการที่เธอทำเป็นรักกัน สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บเจ็บมานานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ถึงเธอจะ ยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมา เพราะฉันทำใจไม่ได้ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆฉันเพียงต้องการ ให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการ ให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ไม่ดีหรอกนะ อย่าทำอย่างนี้ ฉันรู้ดี แกล้งรักเธอทำ เธอมีเขา คนนั้นทั้งคน ที่อดทน เพราะรักยังต้องจำเจ็บ สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งรักให้ใจฉั เก็บมานานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ถึงเธอที่ ที่ยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมา เพราะฉันทำใจไม่ได้ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆฉันเพียงต้องการ ให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการ ให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใครเพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ เพียงต้องการ ให้เธอ
โอ้ยเมื่อยว่ะ ชื่อเพลงอะไรนะพี่
อะไรก็ยอม
โอเคตามนี้เนาะ
ครับ
อุ้ยขอโทษพี่ฟิวฟิวมันได้พี่ขอโทษขอโทษขอโทษ ฟิวมันได้ โอเค
อืม
ร้อน